ประวัติพระมหาวิบูลย์พุทธญาโณ นามเดิมวิบูลย์รวดเงิน ท่านเกิดเมื่อวันที่ 5 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2478 ที่บ้านไผ่ท่าโพเหนือ หมู่ที่ 1 ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร โยมบิดาชื่อนายชิน โยมมารดาชื่อนางมอนรวดเงิน นามสกุลเดิมของโยมมารดาคือเกิดศาสตร์ ท่านเป็นบุตรคนโต มีน้องชายหญิงอีก4 คน อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2499 ณ วัดชัยมงคล ตำบลในเขต อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร โดยพระครูพิเศษธรรมนิวิทย์ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล และเจ้าคณะอำเภอ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายา พุทธญาโณ ปีพุทธศักราช 2501 ได้มาอยู่วัดอินทารามวรวิหาร ตลาดภู ธนบุรี กรุงเทพมหานคร เพื่อศึกษาจนได้นักธรรมเอก เปรียญธรรม4ประโยค และวิชาสามัญ ประโยคครูพิเศษมูล ต่อมาปีพุทธศักราช 2525 ได้มาเป็นประธานสงฆ์ ให้อุบาสกอุบาสิกา ผู้มีศรัทธา จึงได้เริ่มก่อตั้งวัดโพธิคุณขึ้น และท่านได้มาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ตั้งแต่วันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2531 ปัจจุบันวัดโพธิคุณ ตั้งอยู่ที่ หมู่ 6 ถนนตากแม่สอด ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
พระรัตนตรัยดังดวงแก้ว แพรวพิสุทธิ์ เปรียบประดุจเพชรสกาวพราวผ่องใส พุทธศาสตร์สถิตอยู่คู่ชาวไทย ดังดวงใจดำรงมั่น นิรันดร์เทิน กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีครับท่านผู้เจริญในธรรมที่เคารพทุกท่านครับบัดนี้ได้เวลาอันเป็นสิริมงคลแล้วนะครับกระผมขอ กราบนมัสการหลวงพ่อท่าน พระมหาวิบูลย์พุทธจาโรนะครับ ได้เมตตาแสดงธรรมแต่ก่อนที่จะแสดงธรรมนั้นนะครับขอให้พวกเราทั้งหลาย สำรวมกาย วาจา ใจนะครับ พนมมือพร้อมกัน กราบบูชาหลวงพ่อพระมหาวิบูลย์พุทธญาโณพร้อมกันครับ กราบ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพเวลานี้พวกเราชาวชมรมกัลยาณธรรมพร้อมที่จะ ฟังธรรมแล้วครับ กระผมขอความเมตตาจากหลวงพ่อได้โปรดแสดงธรรมให้แก่พวกเราชาวกัลยาณธรรม ขอได้โปรดเมตตาให้สติ ให้ปัญญาทางธรรมในวันนี้ ด้วยครับขอกราบนมัสการครับ
ขอนอบน้อมแด่ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอนมัสการ พระเถระ ที่เข้ามา ร่วม ฟังธรรม กับท่านสาธุชนทั้งหลาย และขอเจริญสุข ท่านประธานชมรม และคณะกรรมการ จัดการ ชมรมคุณธรรม และก็ขอเจริญสุขท่านผู้สนใจใคร่ ต่อธรรมะปฏิบัติ วันนี้อาตมาก็ ได้มีโอกาส มาเห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกว่าน่าตื่นตาตื่นใจ ที่ ญาติโยมสนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติกันค่อนข้างกันมาก อาตมาก็เคยไปบรรยายในสถานที่ต่างๆมาหลายแห่งแต่ว่าที่นี้รู้สึกมากเท่าที่ อาตมาเคยไปในสถานที่ทั่วๆไป ก็ถือว่า วันนี้ ก็จะได้นำธรรมะ ตามหลักที่ได้รับอาราธนาคือคุณนิรันดร์ เขาไปบอกว่าทางนี้จะให้โทษคือจะให้มาแสดงธรรมเรื่องโพชฌงค์ แต่ก่อนอื่นก็ขอปรารภอะไรเล็กๆน้อยๆที่การปฏิบัติธรรมของ แต่ละท่าน ก็ได้อาศัย การปรารภหรือสำนึกตระหนักถึง องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งพระบรมราชินีนาถ เป็นการปฏิบัติธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน โดยสำนึกตระหนักในพระคุณ และธรรมที่พระองค์ทรงมีต่อไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ตลอดจน ตลอดพระชนมายุของพระองค์ท่าน คือทศพิธราชธรรมนั้น เป็นธรรมสำหรับ ผู้ปกครอง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นเท่าที่เราเห็นเราสัมผัส ไม่มี อะไรเลยที่พระองค์ทรงบกพร่องจะเป็นทาน การเสียสละการให้ ที่พระองค์ทรงอนุเคราะห์แก่อาณาประชาราษฎร์ตลอดพระชนมาชีพของพระองค์ที่ขึ้นมาครองราชย์ และศีลที่การรักษาระเบียบวินัยความเป็น แต่ก็ถือว่าระเบียบวินัยของมนุษย์ ทั้งห้าข้อคงจะเข้าใจ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวินัยของ มนุษยชาติ ที่เราเข้าใจว่าเป็นศีลที่พระพุทธเจ้าท่านมาตรัสสอน แต่ความจริงที่ตรงนี้มันเป็นวินัยที่ทำให้คนกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์หมายความถึงว่าจะต้องมีคุณธรรมทั้งห้าข้อ คือ ข้อที่หนึ่งก็คงจะทราบว่าญาติโยมที่ปฏิบัตินี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราชาวไทย ทรงปฏิบัติอย่างต่อเนื่องไม่เคยมีข้อบกพร่อง แล้วข้อที่ทศพิธราชธรรมข้อที่สามปริจาคะ คือการเสียสละ ที่ยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงมีต่อไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ เป็นโครงการพระราชดำริที่ช่วยชาติช่วยประเทศของพระองค์ เท่าที่ทราบก็มีถึง 3,000 กว่าโครงการ อันนี้เป็นการเสียสละความรู้ความดีที่พระองค์ทรงมีต่อไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ก็เป็นทศพิธราชธรรมดังนั้น และข้อที่สี่ อัจฉวัง สมัย